ตื่นสายแล้ววันนี้ไม่สายค่ะพี่โบ๊ทหนูมัวแต่จะทำอะไรอยู่ผมทำงานรับจ้างผมเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว แล้วแบบนี้ถ้าเงินไม่พอเลี้ยงลูกทำยังไงอ่ะอันนี้ถามหน่อยไม่ถามหน่อยนะถ้าสมมติว่าเงินเราไม่พอเลี้ยงลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยเราทำยังไง เราก็จะเข้าไปในช่องคนอื่นเราก็จะบอกว่าช่วยผมหน่อยผมไม่มีเงินเลี้ยงลูกแบบนี้ ตลอดเลยหรือเปล่า อ่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะเอาดีเซฟดีเซฟมาแล้วเหรอสวัสดีนะ โทษทีพี่ไม่เห็นพี่มัวแต่เขียนคิ้วอยู่ ผมก็ไม่ได้อยากมาขอแบบนี้ให้คนมาดูถูก คือไม่มีใครดูถูกนะแต่เพียงแค่ว่าที่ถามเนี่ยคือ เรารับผิดชอบอะไรยังไงได้ขนาดไหนอะไรอย่างนี้เนาะเพราะบางทีอ่ะคนเขาไม่ได้ดูถูกหรอกแต่มันเป็นเหมือนว่ามันเป็นเหมือนการผลักภาระมาให้คนอื่นอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีถ้าอ่ะจริงๆนะถ้าเราไม่มีรายได้อะไรเลยจริงๆอ่ะแล้วลูกเราจะอยู่ยังไงอ่ะ ถ้าไองานที่ทำอยู่มัน ไม่ได้เพียงพอเปลี่ยนงานไหม คิดถึงจังเลยจริงเหรอเมื่อวานพี่ก็ไลฟ์นะตอนเย็นน่ะไม่เห็นเขามาดูเลย สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ เมย์ไม่ได้มีอคติกับการที่จะช่วยใครหรือไม่ช่วยใครนะเพราะเมย์ก็จะพูดตลอดว่าถ้ามันให้ไปแล้วอ่ะเขาจะไปทำอะไรอ่ะมันก็เรื่องของเขาเออ คือเราให้แล้วก็คือจบเราคิดว่าเราแบบเหมือนช่วยคนหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็จบ เพราะนี่ก็บอกกับแม่นี่แบบนี้เหมือนกัน ให้ทำให้สบายใจ แต่ที่ถามอ่ะคือคุณมีเวลามาเล่นอินเทอร์เน็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถจ่ายค่าเน็ตค่าอะไรได้ ทำไมค่านมหรือค่าของกินของใช้ลูกทำไมคุณจ่ายไม่ได้ อันนี้คือคำถามของเมย์นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ถ้าหนูไม่ได้อ่านเมนต์ใครหนูต้องขออภัยด้วยนะ ว้าย 6:50อ้าวมาไลฟ์ตอนเย็นเหรอวะใช่ดีค่ะคุณหมวยสวัสดีค่ะคุณวรวุฒิสวัสดีนะคะฝากขอจอขอใจด้วยนะคะ เมื่อวานพี่ไลฟ์ตอนเย็นแต่งหน้าแต่เช้าใช่วันนี้นัดลูกค้าก็เลยต้องเหมือนจะต้องสวยอะ แต่มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่งให้มันดูดีนิดนึงอะ ลูกค้าจะได้ไม่ตกใจเพราะว่าอะไรเพราะว่า ยืนเป็นพรีเซนเตอร์บริษัทนะคะแบบมีรูปติดอยู่ทั่วทุกที่โชว์รูมก็เลยจะต้อง สวยให้เท่ากับรูปที่ถ่ายอยู่หน้าโชว์รูม ต้องสวยนะอยู่ตรงไหนก็จะเห็นตัวเองทั่วทุกที่ซึ่งเราก็จะต้อง สวยให้เท่ากับในรูปนิดนึงอาจจะไม่ได้ต้องสวยเท่าในรูปแต่แค่แบบว่า ต้องดูดีหน่อยไม่ซีดไม่จาง มิตซู10 คัน 555อุ๊ยจะเอา10 คันหรือเอา555คันเนี่ยโอ้โหเยอะขนาดนั้น รอรถหน่อยนะ555คันหรือ10 คันเอาดีๆ ดีเซฟหลับอ๋อโอเคไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตาม